สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานสุดสะแนน มีงานอยู่ที่อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้ผมก็ได้เอารถตู้ออกมาครับทีมงานนะครับ ที่หน้าร้าน มาฮอดหน้าร้านแล้วครับพี่น้อง นี่เลยคนแรกครับ น้องคอม น้องคอมกับน้องวุฒิชัยนะครับขนของมาซะเยอะเลย โอ้ย ขนของหลายแท้ ตามมาด้วยตั้มเดอะซันครับ ตั้มภูสิงห์ครับ คนนี้เลยขาดไม่ได้นะฮะ ก็นี่เลยครับ มาพร้อมอาจารย์แมน แล้วก็หนุ่มกุดชุมนะครับ น้องวุฒินะ ตามมาติดกับพี่นิวโคเซียนี่ หนุ่มน้อยหน้ามนคนแก่ดำนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตของเขาจะมีน้ำตาลเยอะมากเลยนะฮะ หวานฉ่ำ สวัสดีพี่พอดด้วยนะครับ พี่พอดมาแล้วครับ ตอนนี้ทีมงานของเราน้องโทนี่ครับ อีโซเก ทีมงานพร้อมแล้วครับผม ตอนนี้ออกเดินทางได้ครับผม ไปเลยนะ มื้อนี้สิเป็นจั่งใดหน้างานยังบ่ฮู้นะพี่น้อง ไปรอลุ้นนำกันนะครับ ในขณะที่เดินทางนะครับ ก็เลยแวะเติมน้ำมัน เจอรถแต่งครับ โอ้โห รถไถแต่งครับ ไม่ธรรมดารถคันนี้ ยังไม่ถึงไหนเลยครับ สามหนุ่มสามมุมของเราอยากเข้าห้องน้ำซะแล้วนะ ตั้มเดอะซันก็ไปกับเขาด้วยนะฮะ บอก โอ้ย ไม่ไหวแล้วพี่ อยากเข้าห้องน้ำมากเลย จอดให้ผมหน่อย อ่ะ บัดนี้ไปกันต่อแล้วบัดนี้ พุ้นละครับพี่น้อง จุดหมายปลายทางเฮา อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนะ ขึ้นเขาไป ขึ้นเขานำกันพี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันว่าเป็นจั่งใด ผมสิถ่ายบรรยากาศ ในขณะที่เดินทางให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็สิถ่ายย่อๆจักหน่อย ตัดคลิป เฮ็ดคลิปเร็วๆนะครับ เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อก่อนครับ ขึ้นเขาลงห้วยครับผม ผ่านผาเสวยภูพาน เอา รอลุ้นเบิ่งบัดฮอดงานพุ้นละพี่น้อง เอาละพี่น้อง บัดนี้มาฮอดแล้ว มาฮอดมาถึงแล้วครับ อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร หาทางเข้างานก่อนพี่น้อง อันนั้นเห็นเจ้าหน้าที่เพิ่นแล้ว ถามทางเจ้าหน้าที่เพิ่นแป๊บหนึ่ง เพิ่นบอกเลี้ยวซ้ายไปนี่ละครับ เลี้ยวซ้ายไปเลย เลี้ยวซ้ายไปเลย เลี้ยวซ้ายไปแล้วครับพี่น้อง เจอขบวนแห่ครับ ขบวนแห่เขาเจ้า โอ้ เขาเจ้าเป็นงานใหญ่ครับ โอ้ มีเต่าครับ มีเต่า นี่แหละครับ เต่างอยของแท้ครับ โอ้ ขบวนแห่เต่าครับพี่น้อง เอาบัดนี้ มาฮอดเวทีแล้วพี่น้อง จื้นขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับ เวทีคืนนี้เราจะเล่นกันที่นี่นะครับ สถานที่กว้างขวางนะครับ แต่ว่าจะจื้นสักหน่อยนะครับ โอ้ย ภาษาอะไรนี่ จื้น มันก็สิจื้นจั่งซี้แหละพี่น้อง ฝนตกครับ นี่เลยครับ พี่พอดเข้ากล้องซะหน่อยแล้ว เอา มาฮอดแล้ว ก่อนสิเล่นก็ขออนุญาตเปลี่ยนสายกีตาร์จักบาทกันนะพี่น้อง สายกีตาร์ชุดนี้ใส่ตั้งแต่ก่อนสิเข้าพรรษาพุ้นครับ ขออนุญาตเปลี่ยนก่อน สาย 1 สาย 2 สาย 3 เอา เร็ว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  ทำเวลา ทำเวลา ค่ำแล้ว ดึกแล้ว เดี๋ยวจะบ่ทัน เอา เร็วเร็ว หมุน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  เดี๋ยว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  หมุนยากแต่ใส่ยาก โอ้ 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 เดี๋ยวง่ายบ่เนาะ เอา ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีกหน่อย โอเค เรียบร้อยครับ มาตั้งสายจักบาทกันนะ ตั้งสายก่อน ตั้งสายก่อน เอา พร้อมแล้ว ดีด โอ้
พร้อมครับ
เป็นไงล่ะ สายกีตาร์ชุดละ 50 บาท พอได้อยู่ตอนนี้ เอา โซโล่จักบาทกันนะ มาฮอดสกลนครแล้ว ริมฝั่งหนองหานเด้นี่ สำเนียงกีตาร์หมอนี่บ่ธรรมดา ส้มขนาดเลย เอา รอลุ้นมื้อแลงพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใด สิม่วนส่ำใด ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ขออนุญาตซาวด์เช็คไปก่อนจักเพลงสองเพลงครับ โอ้ เพลงมักกะมา เพลงมักกะมาพี่น้อง แท็กซี่ใจลอย จากพี่นิวโคเซีย เอาจักหน่อยกันนะ เอา แท็กซี่ใจลอย ผู้โดยสารคอยตัวการเพราะว่า พะนาวา โอ้ เอา จบงานพี่น้อง บ่ได้ถ่ายเลยตอนเฮ็ด ฝนตกพี่น้อง ถ่ายยากขนาด เลยไลฟ์สดให้พี่น้องทางบ้านเบิ่ง ตอนนี้เลิกงานแล้ว ขออนุญาตเดินทางกลับกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ให้การรับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ